เฮ้ยโยสวัสดีครับ อยู่กับผม Sherlek นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว การ์ดประดับของสายเวทกันว่ามีการ์ดตัวไหนที่ น่าสนใจแล้วก็ทำ damage ได้ดีที่สุด จะรีวิวแบบการ์ด by การ์ดเลยนะครับ การ์ดทั้งหมดที่มี ก็จะมีบอนนี่ อีฟิต กัปตันลูดอฟแล้วก็เลด เราจะไปเริ่มกันที่เลดม่วงก่อนแล้วกัน แล้วก็ ลูดอฟ แล้วก็อีฟิตแล้วก็บอนนี่ตามลำดับนะครับ ก็ถอดออกไปก่อนเลย ถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย Enjoy ครับผม ถ้าดูกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าอยากเห็นเลท2ใบปะทะ บอนนี่2ใบช่วยกดไลค์ให้ถึงสักขอสัก25ไลค์แล้วกันนะครับ